สวัสดีครับคอบอลทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับค่ำคืนนี้ก็จะมาหยิบยก1ตัวชัวร์จัดให้เหมือนเดิมแล้วกันครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับเสียดายมากๆครับแม่ผมดูกระแสพลาดไปเองนะครับกับคู่ของมิดเดิลฟาสนะฮะก็คือพอดูในหน้าบ้านผลบอลเนี่ยนะครับมีการขยับลงนะครับแต่พอตอนช่วงค่ำๆเนี่ยผมไปปรับดูโอ้โห ไม่มีขยับลงเลยแม้แต่น้อยนะครับมีแต่ขยับขึ้นนะครับก็ถือว่าผมพลาดเองไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวหวังว่าจะแก้มือในวันนี้ให้แบบเน้นๆละกันนะใครที่อยากเน้นกับพวกเราในค่ำคืนนี้ดูคลิปนี้กันให้จบนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดกันด้วยก็ดีนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปนะครับไม่รู้สินะครับทุกคนที่ตามแต่หน้าช่องอาจจะไม่ได้หวานเท่าคนในครอบครัวนะครับถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้ผมจะหยุดสถิติอัลบั้มแตก9วันติดก็ตามนะครับแต่ว่าตัว VIP ตัวรับกินยังไม่พลาดเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านอยากได้นะครับไปตามในบ้านได้เลยนะครับผมรับประกันผลงานและที่สำคัญนะครับผมไม่ได้เก็บค่าเข้าด้วยนะฮะเข้าฟรีเลยโอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคู่ที่ผมจะมองในค่ำคืนนี้นะครับผมขอไปกันที่คู่นี้แล้วกันครับจะเป็นคู่ระหว่างคาวสเล่จะเปิดบ้านพบกับปีเตอร์โบโรนะครับคู่นี้เนี่ยพูดถึงผลงานเพียวๆนะปีเตอร์โบโรดีกว่าเยอะนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยปีเตอร์โบโรโอ้ชนะแทบทุกนัดนะครับถ้าเทียบกับคาวสเล่5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง3ย้อนหลังกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยอยู่ดิวิชั่นเดียวกันมาก่อนนะฮะแต่ว่าคาวสเล่เนี่ยตกชั้นลงมาแล้วตั้งแต่ตกชั้นลงมานะผลงานไม่ดีต่อเนื่องเลยนะครับหลังๆมาเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็คือคู่นี้เจอกันบ่อยถ้าเราสังเกตดูจาก head to head เนี่ยเจอกันแบบตลอดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเคยอยู่ลีกวันด้วยกันมาก่อนนะครับผมว่า2ทีมนี้รู้ทางกันเป็นอย่างดีนะแล้วก็วันนี้เป็นเกมบอลถ้วยด้วยนะครับปีเตอร์โบโรถึงแม้จะมีผลงานที่ดีกว่าแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยปีเตอร์โบโรก็ต้องลุ้นนะครับในลีกตัวเองนะฮะในลีกตัวเองตอนนี้อยู่อันดับที่2ของตารางอันดับ22เลยนะดังนั้นผมว่าเขาก็ต้องลุ้นนะครับกับบอลถ้วยแบบนี้คงไม่ต้องเน้นมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ดูจากตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาดูจากเกมเป็นเกมในบ้านของคาวสเล่ทุกอย่างผมว่าดูคาวสเล่ได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับผมมองว่าคาวสเล่เจ้าถิ่นเนี่ยปิดประตูแพ้ไปได้เลยครับโอกาสที่จะไม่แพ้มีสูงมากๆและโอกาสชนะมีด้วยนะครับให้เชียร์คาวสเล่เน้นๆได้เลยเป็น1ตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับ1ตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ใครที่ไม่ชอบไม่ว่ากันนะฮะลอง งัดดูก็ได้หรือว่าส่วนดูก็ได้นะครับส่วนเพื่อนที่อยู่ในบ้านนะครับวันนี้รอวันนี้บอลเยอะผมว่าคืนนี้กลับมาแตกกันอีกแน่นอนนะครับหลังจากเราหยุดสถิติเมื่อวานเพราะว่าบอลมันน้อยใช่ไหมแต่วันนี้บอลมันเยอะผมว่าทุกคนน่าจะประสบความสำเร็จกันได้นะครับรอตามผมนะครับในครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในครอบครัวแล้วกันครับสวัสดีครับ